สวัสดีค่ะพี่น้องคะกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนวดลูกค้าลงมาแล้วรอลูกค้าคนต่อไปมามื้อนี้ข่อยสิมาเป็นสคริปต์ข่อยเตรียมสคริปต์มาอย่างดีได้อพี่น้องข่อยย่านข่อยหลงสนเนาะก็คงไม่มีเรื่องอะไรไปกว่าเรื่องที่ดินบ้านที่เป็นกรณีกัน ระหว่างผยบและอดีตภรรยาเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็เลยไปเตรียมสคริปต์มาเว้าอย่างดีเลยเพราะว่าพอเป็นการโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งข้อมูลใดๆเฮาก็ฮู้ตามโซเชียลแหล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเป็นจังซี่ซี่สั่นมากข่อยก็เลยไปเรียบเรียงสคริปต์มาเพื่อไม่ให้หลุด เขาเอิ้นว่าบ่ให้ไปก้าวล้ำหรืออีหยังก็คือ เอาแบบว่าเป็นกลางที่สุดน่ะนะเฮาก็บ่รู้ดอกว่าศาลเพิ่นสิตัดสินจังใดนู่นนั่นนี่ผัวข่อยก็บ่แม่นทนายเนาะผัวข่อยก็บ่แม่นผู้พิพากษาเนาะเฮาก็เป็นไทบ้านตาดำๆซึ่งติดตามเหตุการณ์นี้ มาอย่างยาวนานและดนเติบ แล้วก็คงคิดว่าดนต่อไป เพราะฉะนั้นมื้อนี้ข่อยมาเป็นสคริปต์เลยเด้อพี่น้องนะคะ ตั้งชื่อหัวข้อพร้อมเด้ออย่าว่าเด้อเบิ่งเริ่มจากเหตุการณ์เรื่องราวบางคน บางคนก็บ่รู้อีหลีพี่น้องว่ามันเกิดหยังขึ้นแม่นบ่บางคนบ่รู้อีหลี เออ จะเริ่มตรงไหนวะจะเป็นไรขอความข่อยก็ได้เออพี่น้องเอ้ยเรามาขึ้นเป็นว่า ตั้งชื่อหัวข้อนี้เลยนะ จากรักหวานสู่คดีฟ้องขับไล่ นิติกรรมอำพราง vs กรรมสิทธิ์ที่ดินเมื่อผัวเมียไม่จดทะเบียนสมรส อันนี้มันอาจสิมีหลายคนหลายที่เคยประสบปัญหาแบบนี้เนาะพี่น้องข้อยก็เลยไปรวบรวมหลักฐานมาเพื่อสิเว้านัวหัวม่วนกับพี่น้องเฮาบ่รู้บอกว่าความเป็นจริงน่ะศาลเพิ่นจะว่ายังไงเพิ่นสืบพยานว่าอะไรยังไง อันนั้นเป็นหน้าที่ของศาลแต่มื้อนี้เฮามาเว้าในฐานะคนสาระแนคนใส่ใจเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็อยากรู้แม่นบ่รอบ่ไหวเรื่องก็คือค่อยเขียนสคริปต์มาอย่างดีนะ เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากคู่รักหนึ่งคู่เป็นเหมือนเล่านิทานเลยนะพี่น้อง เรื่องราวเรื่องนี้เริ่มจากคู่รักคู่หนึ่งที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยานะคะ ฝ่ายชายได้ทำการโอนซื้อที่ดินและสร้างบ้านมูลค่าสูงแม่นบ่ตักกลับไปช็อตแรกเนาะพี่น้องเนาะเออบัดที่นี่ ในชื่อของตนเองทั้งหมดก็คือโฉนดเป็นชื่อของผู้ชายทั้งหมดนะคะ ทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบ้านหลังใหญ่กี่ปีล่ะ2 ปี 3 ปีบ่แม่นบ่โดยมีบุตรร่วมกัน ปัญหาเกิดเมื่อใดบัดนี้ แยกแยะผู้ลางคนเพิ่นบ่รู้ข่าวเนาะพี่น้องเนาะข้อยสิเว้าแทรกเป็นหยังวะ ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อฝ่ายหญิงนอกใจทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบลง และฝ่ายชายตัดสินใจย้ายออกจากบ้านไป แต่เรื่องบ่จบแค่นั้นพี่น้องจ๋าเมื่อฝ่ายหญิง เมื่อฝ่ายหญิงกลับย้ายออกและปล่อยให้คนงานของตนเข้ามาใช้ประโยชน์ในบ้าน โดยไม่ยอมย้ายออกตามที่ฝ่ายชายขอแมนบอเพิ่นก็เคยขอแมนบอที่ว่ายื่นอีหยังจังสันสี่นั่นวะนี่คือจุดเริ่มต้นของการฟ้องร้อง ซึ่งจริง ๆ ไม่ได้คิดว่าจะฟ้องร้องเฮาก็รู้กันอยู่เนาะพี่น้องเนาะที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บไว้ให้ลูกบ้านนี้ก็เกิดเหตุการณ์หยังใดๆเริ่มจากวันเกิดคนที่ไม่ได้ตามข่าวก็คือเริ่มจากวันเกิดนู่นนั่นนี่ก็เลยศูนย์นั่นล่ะข่อยคิดว่าเด้อันนี้ข่อยคิดเอาเองมันอาจสิบ่แม่นก็ได้ เพิ่นสิไปให้คำให้การในศาลอีหยังเพิ่นก็เรื่องของเพิ่นแต่อันนี้เฮาเป็นประชาชนเฮาเป็น FC เฮาเป็นผู้สาระแนเผือกตามโซเชียลที่ออกมาใช่ไหมคะบัดที่นี่ <sighs> ทางกฎหมายนะคะ นิติกรรมอำพรางคืออะไรมารู้คำนี้ก่อน ก่อนจะไปดูผลคดี เราต้องเข้าใจประเด็นหลักที่ฝ่ายหญิงอาจยกขึ้นมาต่อสู้นั้นคือ นิติกรรมอำพราง คือการทำสัญญาซื้อขายนิติกรรมที่แสดงออก เพื่อปกปิดความจริงว่าแท้จริงแล้ว คือการกู้ยืมเงินหรือใด ๆ ก็คือประมาณนี้นะพี่น้องเขาบรูดออกว่าหยังแต่ว่าเขาจะเขียนเขาจะระบุว่าซื้อขายอะไรก็ว่าไปแต่ว่าในความเป็นจริง รับเงินอะไรนู่นนั่นนี่ เพิ่นก็สิไปพิสูจน์กันในศาลแหละพี่น้อง แต่อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะ ยกตัวอย่างสคริปต์ที่เขียนมานี่คือการยกตัวอย่างนะคะ โปรดเข้าใจอีฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นจริง ๆนะคะ แต่เป็นกรณีตัวอย่างที่เราสามารถพูดได้เนาะ นิติกรรมอำพรางคือการที่ทำสัญญาซื้อขายในวงเล็บนิติกรรมที่แสดงออกนะคะ เพื่อปกปิดความจริงว่าแท้จริงแล้วคือการกู้ยืมเงินโดยใช้ที่ดินเป็นหลักประกัน นิติกรรมที่ถูกอำพรางไว้นะคะ หากพิสูจน์ได้ว่าอำพรางจริงสัญญาซื้อจะเป็นโมฆะและต้องบังคับ ตามสัญญากู้ อันนี้พูดถึงกรณีทั่วไปนะคะ โอเคบอ เท็จจริงแล้วที่หักล้างความเป็นอำพรางน้ำหนักฝั่งฝ่ายชาย เรื่องกู้ไม่เงินไม่กู้นั่นอันนั้นผ่านไปนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาซื้อขายกัน โอเคบอบานี้เท็จจริงที่หักล้างความเป็นอำพราง น้ำหนักที่ฝ่ายชายนะ แต่ในกรณีนี้มีข้อเท็จจริงหลายอย่างที่ทำให้น้ำหนักนิติกรรมอำพรางอ่อนลงอย่างมากหนึ่งคือการลงทุนพี่น้อง ลงทุนหยังสร้างสตูดิโอสร้างบ้านสร้างหอพักสร้างคาเฟ่แม่นบอ ฝ่ายชายไม่ได้มีแค่ชื่อในโฉนด แต่ได้ลงทุนสร้างสิ่งปลูกสร้างมูลค่าสูง นี่คือการแสดงเจตนาความเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง ข้อ 2 ความสัมพันธ์จบแล้ว ทั้งคู่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส และเลิกลากันเพราะฝ่ายหญิงมีคนอื่น อันนี้เราดูมาจากโซเชียลใช่ไหมจะมาฟ้องฉันไม่ได้นะจ๊ะ ทุกคน เป็นพยานนะคะ ความสัมพันธ์จบโดยฝ่ายหญิงมีใจให้คนอื่น ตามที่เป็นข่าวออกมาใช่ไหมการที่ฝ่ายชายย้ายออก โดยไม่ได้หมายถึงการสละสิทธิ์นะคะ 3การใช้ทรัพย์สินหลังเลิกฝ่ายหญิง ก็คือย้ายมาอยู่บ้านตัวเองแล้วก็ย้ายออกนะคะ ฝ่ายหญิงบ่ได้อยู่บ้านเนาะไม่ได้อยู่เองแต่ให้คนงาน นี่ไม่ใช่การอ้างสิทธิ์ในฐานะเจ้าของเดิมแต่การใช้สิทธิ์โดยอาศัยความยินยอมซึ่งฝ่ายชายได้บอกกล่าว ให้ย้ายออกแม่นบอตอนที่เพิ่นมีเรื่องนั้นแม่นบอเฮาก็บ่รู้อันนี้เฮาเอาตามข่าว เอาตามข่าวที่ออกทางโซเชียลเนาะตอนนั้นที่บอกว่าให้ออกวันที่30เท่าไหร่ใช่ไหม แม่นบ่ คนงานอยู่ก็มีการเพิ่นสิประกาศขายประกาศขายล่ะเพิ่นก็มีการยื่นโนติสให้ออกนู่นนั่นนี่ก็เป็นที่มาของการฟ้องไม่รู้ใครฟ้องใครแหละ แต่ เฮามาสาระแนก่อนเฮาบ่ใช่ศาลแต่เฮาพูดตามเหตุการณ์ ที่ตัวเฮา ฟังอยู่คู่มือเบิ่งอยู่คู่มือเนาะพี่น้อง ความเสี่ยงสูงของการอำพรางนะคะ กรณีขายต่อนะคะ แต่ประเด็นที่เราต้องย้ำเตือนคือความเสี่ยงที่สุดของการทำนิติกรรมอำพรางหากฝ่ายชายเจ้าหนี้ และผู้ซื้อก็คือคนซื้อมาก็คือ หากฝ่ายชายเจ้าหนี้หรือว่าผู้มีชื่อตามโฉนดนำที่ดินไปขายต่อให้บุคคลภายนอก สุจริต คือคนที่มาซื้อน่ะเป็นคนใหม่บ่รู้เรื่องนำเจ้าจ้า ฉันไม่ได้รับทราบนำเธอจะสาวแม่นบอ ฝ่ายหญิงจะไม่สามารถเรียกที่ดินคืนได้ กรรมสิทธิ์จะตกเป็นของผู้ซื้อคนใหม่ทันทีนี่คือสิ่งที่ต้องระวัง หากคิดจะใช้การซื้อขายอำพรางการกู้ยืมว่าสั้นบ้านนี้ฟ้องร้อง สิทธิ์ของเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่สุดเมื่อฝ่ายหญิงไม่ยอมย้ายออกตามคำขอฝ่ายชายจึงใช้สิทธิ์ตามกฎหมายในฐานะโจทยื่นแม่นบ่ไผเป็นโจทก์ไผเป็นจำเลยบ่รู้แหละเออสมมุติ ฟ้องร้องเรียกทรัพย์คืนและขับไล่ มาตรา 1336 ปปพว่าสันจักแม่นย่อหยังดอก ในคดีนี้น้ำหนักหลักฐานทั้งหมดอยู่ที่ฝ่ายชายมีโฉนดมีการลงทุนสร้าง มีการบอกกล่าวให้ย้ายออกแนวโน้มคำพิพากษาจึงสูงมากที่จะฝ่ายชายชนะคดี และให้ฝ่ายหญิงพร้อมบริวารต้องออกจากที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมายเพื่อฝ่ายชายตัดปัญหาทุกอย่างให้จบ แม่นบ่พี่น้อง ที่เล่ามาทั้งหมดนี่ คือเฮาเอาข้อมูลจากโซเชียลจากใดๆสำนักข่าวสำนักกูรูต่างๆ มาประมวลผลเนาะว่าเหตุการณ์นู่นนั่นนี่มาเป็นอย่างไร แล้วก็ดูจากตามคลิปที่เพิ่นลงเนาะพี่น้องเนาะมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลเพราะว่าทางเรียนก็คือบอกว่าเป็นหน้าที่ของศาลที่เพิ่นจะสืบโจทก์พยานโจทก์จำเลยอะไรก็ว่าไปเป็นหน้าที่ของเพิ่นเฮาบ่แม่นการชี้แนวแต่เฮามาเว้าในฐานะ วันหนึ่งมันอาจจะเกิดกรณีแบบนี้กับเราก็ได้ใช่ไหม กรณีศึกษานี้สอนให้รู้ว่าสถานะทางกฎหมายสำคัญที่สุดนะคะ ไม่จดทะเบียนสมรสทำให้ทรัพย์สินไม่เกี่ยวข้องกันทางกฎหมาย 2. เจตนาการลงทุนการปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างเป็นหลักฐานที่สำคัญในการหักล้าง การเป็นนิติกรรมอำพราง 3. อย่าเสี่ยงอำพราง หากต้องการใช้ที่ดินเป็นหลักประกัน ควรทำสัญญาที่ถูกต้อง อันนี้พูดถึงกรณีเอา ที่ดินไปจำนองค้ำประกันเนาะพี่น้องเนาะเอาไปกู้เงินละเอาที่ดินค้ำประกันเนาะ จะต้องจำนองหรือขายฝากเพื่อปกป้องสิทธิ์ในการไถ่ถอนของตนเอง อย่าให้อำพรางกลายเป็นการเสียที่ดินถาวร ใช่ไหมคะ เขาบอกเป็นกลางเด้เขาไม่ได้โจมตีฝ่ายใดเด้เพราะว่าเอาจากไหนก็คือค่อยบอกกันแหละเลยามันก็บอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะโอ้ยข่อยก็จนปวดหัวหัวงอกละพี่น้องข้าแต่เสือกน้ำเขาเนี่ย เกิดเป็นมือเป็นเว้นนวดลูกค้าไปก็คิดได้อีหยังวะทุกคนใส่ใจแหละพี่น้อง แต่ก็ เนาะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเพราะมันก็คงไม่มีเคสนี้เคสเดียวเพิ่นก็ให้หน้าที่ของศาลของอะไรเพิ่นทำไปใช่ไหมพี่น้องจ๋า เราก็ดู ตามนั่น เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะข่อยเมียข่อยหนาวด้วยนี่ <laughs> ข่อยหนาวด้วยนี่ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย